ถึงแล้วสุสานบางจากเมงฮกซัวจึงจังหวัดระยองวันนี้พิธีล้างกระดูกสรีระด้วยน้ำสะอาดบริสุทธิ์เป็นพิธีที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนิยมทำบุญเพื่อร่วมกันส่งดวงวิญญาณศพไร้ญาติไปสู่สุคติภพได้ดีที่สุด อีกทั้งเป็นการสร้างกุศลสร้างบารมีให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเก่าเนื่องจากมีความเชื่อว่าได้เข้ามาร่วมถือว่าเป็นมหากุศลทำให้วิญญาณที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดได้รับการปลดปล่อยและได้รับบุญจากพิธีกรรมนี้นั่นเองมาสุสานแล้วอย่าลืมมาไหว้แป๊ะกงก่อนนะครับเพราะแป๊ะกงเป็นเจ้าที่ดูแลสถานที่ สุสานที่นี่ทั้งหมดเลยค่ะ จากแป๊ะกงก็ไหว้โป๊ยเซียนโจซือนะคะที่เพิ่งสร้างเมื่อเร็วๆนี้ประมาณสักปีกว่าๆ2 ปีเนี่ยค่ะ ที่อยู่ข้างๆเวลาเซียงซือมาจะได้มาพักรับรองที่ศาลนี้ พิธีการจะเริ่มเวลา 09.00 น.นะคะเราต้องมาก่อนเวลาเพราะเราจะมาดูบริเวณบรรยากาศสถานที่ที่ศาลาจะตั้งโต๊ะบูชาและก็กิ่งไผ่ที่แขวนนะคะก็จะเป็นเทพเจ้าที่คุมวิญญาณค่ะ และด้านหลังศาลาก็เป็นโรงทานให้ผู้แสวงบุญที่มาร่วมในพิธีรับประทานรองท้องก่อนค่ะ ต้องขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานล้างป่าช้าเก็บศพไร้ญาติครั้งที่ 5 ของมูลนิธิสว่างพรกุศลระยองนะคะเตรียมมาเลี้ยงเรียกว่าไม่มีคำว่าหมดค่ะรสชาติอร่อยโดยเฉพาะของเถ้าแก่เนี้ยวของประธานมูลนิธิสว่างพรกุศลนายอาทรวงศ์วีรธรเจ้าของร้านแหลมเจริญซีฟู้ดข้าวหม้อกับ3อย่างมีจิตอาสามาอำนวยความสะดวกให้ด้วยนะคะอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้องค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับจิตอาสามีแรงช่วยแรงมีเงินช่วยเงินนะคะสาธุค่ะ ช่วงนี้ใกล้ถึงเวลา 09.00 น.แล้วนะคะ ผู้แสวงบุญเริ่มมานั่งประจำที่นั่ง แล้วก็ตักน้ำสะอาดมาใส่กะละมัง นั่งรอเวลา ได้เลิก 09.00 น.เซียนซือท่านก็จะมาประทับร่างทรง บัญชาว่าจะให้ทำอะไรบ้างก่อนหลัง ส่วนผู้แสวงบุญทุกท่านจะได้รับอุปกรณ์ มีหน้ากากอนามัย ถุงมือ แปรงสีฟัน เพื่อใช้ในการทำความสะอาด พอประมาณไม่มากเกินไป เวลาถ่ายน้ำสกปรกทิ้งจะได้ยกไหว ที่ทิ้งน้ำก็จะมีเข่งนะคะ ใส่ตะข่าย เพื่อรองรับชิ้นส่วน เศษเล็กเศษน้อยเผื่อตกหล่นค่ะ ที่เห็นเป็นถุงๆ เป็นชิ้นส่วนของโครงกระดูกร่างกายนะคะ จะแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกผู้หญิงแล้วก็ล็อกผู้ชายค่ะ และที่อยู่ในเข่งเนี่ยค่ะ ก็เป็นชิ้นส่วน ครบทั้งร่างกายเลยค่ะ ซึ่งแยกศีรษะต่างหากเพื่อเรียงด้านบนของเตาเผา ความคิดเฉพาะตัวนะคะ ผิดพลาดขออภัยค่ะ เหมือนศีรษะอยู่ด้านบนจะได้มองเห็นญาติและผู้แสวงบุญที่มาร่วมส่งวิญญาณ และอนุโมทนาบุญกับผู้แสวงบุญที่ตั้งใจมาอุทิศบุญให้ มุมแจกน้ำสะอาดบริสุทธิ์ค่ะ ลืมบอกไปว่าที่เตาเผาเนี่ยค่ะ เขาจะทำผู้หญิงอยู่ด้านซ้ายนะคะ แล้วผู้ชายอยู่ด้านขวา เตาผู้ชายจะสูงกว่าผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงจะรูปร่างสมบูรณ์คือเตี้ยกว่าค่ะ ได้เลิกอันเป็นมงคลเซียงซือท่านมาแล้วนะคะ ที่โต๊ะหมู่บูชาค่ะ เริ่มจากประธานในพิธีนะคะนายอาทรวงศ์วีรธรค่ะประธานมูลนิธิสว่างพรกุศลระยองค่ะจุดธูปเปิดพิธีล้างทำความสะอาดกระดูกชิ้นส่วนร่างกายค่ะ
โอ้ย ใส่ใส่ ใส่ โอ้ย ไอ้ใส่ใส่ใส่ โอ้ ปุก รู้รู้รู้ แปะแปะ แปะปุก อ๋อ
แล้วเมื่อรับบัญชาเสร็จเรียบร้อยเซียนซือท่านก็จะเข้าไปด้านในค่ะ เพื่อดูความเรียบร้อย แล้วเซียนซือท่านก็จะชี้หนึ่งศีรษะค่ะคือท่านเลือกให้มาเป็นคนคอยดูแลเหมือนกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะคอยดูลูกบ้านค่ะ เสร็จท่านก็เดินทางไปที่สุสานหลุมไร้ญาติรวมนะคะ ที่ทำใหม่อะค่ะ จุดนี้เป็นจุดเช็คอินนะคะที่ป้ายเขียนข้อความว่ามูลนิธิสว่างพรกุศลจังหวัดระยองงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่5ไปถ่ายรูปกับจุดเช็คอินกันหรือยังคะ
กัด สื่อ อี งัว ตึ้ง เสียง กวย
วันนี้ได้ยินเสียงสื่อบอกว่าห่อแปลว่าดีหลายห่อเลยนะคะดีหลายครั้งเลยค่ะแสดงว่าทุกอย่างเรียบร้อยสง่างามเซียงซือท่านก็ออกจากร่างทรงเดินทางกลับที่ตั้งได้เลยค่ะ ลำดับแรกนะคะล้างส่วนศีรษะก่อนค่ะ แล้วก็เป็นศีรษะของผู้ชายก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยไปล้างของสุภาพสตรีค่ะ ช่วงนี้พอดีเป็นช่วงเดือนสงกรานต์ของไทยนะคะมีเรื่องเล่าว่าเช้าเช้าราศีอยู่ที่ไหนคำตอบก็คืออยู่ที่หน้าค่ะเพราะตื่นเช้ามาทุกคนจะต้องล้างหน้าก่อน อาบน้ำก็ต้องล้างหน้าก่อนลำดับแรก ล้างหน้าแปรงฟันการล้างโครงกระดูกก็เริ่มต้นจากศีรษะแล้วผู้แสวงบุญผู้ชายก็เป็นคนเดินนำศีรษะมาให้ผู้ที่นั่งรอล้างพิธีกรประกาศว่า ทำแบบคุณภาพไม่เน้นปริมาณนะคะเพราะโครงกระดูกเปราะบอบบางต้องทำอย่างปาณีตทนุถนอมสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ
สำหรับท่านใดที่ล้างเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันดำแล้วยังไงนะเปลี่ยนน้ำนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดของผู้หญิงนะครับเป็นของผู้หญิงต่ออันนี้เป็นของผู้ชายนะครับตอนนี้เราแยกก่อนอันนี้เป็นผู้ชายนะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับถ้าเปลี่ยนน้ำสะอาดหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะแจกเป็นของผู้หญิงนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้สาธุชนก็เริ่มทยอยหลั่งไหลกันนะฮะหลั่งไหลกันเข้ามานะครับในพิธีมหากุศลนะครับที่จังหวัดระยองของเราเป็นเจ้าภาพนะครับครั้งที่5แล้วก็จะอีก20 ปีนะครับถึงจะพบกันใหม่นะครับอีก20 ปีนะครับ อายุก็จะเริ่มมากขึ้นไป20 <laughs> ตอนนี้40อีก20 ปีก็จะเป็น60นะครับ
สวัสดีครับสาธุชนนะครับ สาธุชนที่ล้างหัวผู้ชายเสร็จแล้วนะครับถ้าเป็นน้ำเก่านะครับให้เอาน้ำไปเททิ้งแล้วเอาน้ำใหม่นะครับเพื่อที่จะล้างหัวผู้หญิงต่อไปนะครับ น้ำเก่าให้ทิ้งนะครับน้ำที่ล้างหัวผู้ชายนะครับให้ทิ้งทั้งหมดนะครับไปทิ้งที่นะครับ
ครับผมอย่าลืมครับก็เทน้ำเก่าทิ้งก่อนนะครับน้ำที่เราล้างอันแรกเนี่ยถือว่า ไม่สะอาดแล้วเราล้างนะฮะล้างใหม่แล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนน้ำนะครับ ครับ นี่เทน้ำใหม่ มันจะแฉะใช่ไหมฮะ มันแฉะ นะฮะอ่ะสาธุชนฟังนิดนึงนะครับฟังนิดนึงฟังผมนิดนึงนะครับท่านใดที่เทน้ำนะครับขอความกรุณาอย่าเทตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะเฉอะแฉะนะฮะให้เราไปเทตรงต้นไม้ทางฝั่งนู้นนะครับหลังตรงเตานะครับเดินนิดนึงนะครับตรงนู้นนะเดินนิดนึงนะครับ นะครับ ฮะเพราะตรงนี้น้ำเริ่มแฉะแล้วนะฮะเดี๋ยวสาธุชนจะเดินแล้วเดี๋ยวจะเหยียบกันจะแฉะไปหมดนะฮะ แต่ตอนเทตรงนู้นเทฝั่งนู้นนะครับตรงนู้น มันแฉะน้ำมันไหลนะฮะ แต่ต้องมีตะกร้าสีฟ้าเดี๋ยวเราย้ายตะกร้าสีฟ้าโอเคเดี๋ยวเราย้ายตะกร้านะครับ อันนี้ขอประชาสัมพันธ์นะครับฟังนิดนึงนะครับสาธุชนท่านใดที่ทำแล้วนะครับประมาณ 2-3 ศีรษะนะฮะทำแล้วนะครับแบ่งปันให้สาธุชนท่านอื่นที่เดินทางมาใหม่ด้วยนะครับท่านใดทำแล้วก็สลับกันนะฮะช่วยกันได้นะครับคือเรียกว่าแบ่งบุญกันนะครับท่านใดทำแล้วก็สามารถให้ท่านอื่น นั่งต่อได้นะครับ แบ่งกระมังกันได้นะครับแบ่งกระมังกันได้อย่าทำท่านเดียวนะฮะอย่าทำท่านเดียวเพราะบางท่านเนี่ยทำทีก็ 2-3 ศีรษะแล้วนะฮะก็แบ่งกันนะฮะแบ่งกันนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนที่เทนะฮะเปลี่ยนที่เทน้ำนะครับเพราะตอนนี้ ครับ ตอนนี้ไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวรอนะฮะรอรดน้ำแป๊บนึงนะฮะตอนนี้รอรดน้ำสักครู่นะฮะตอนนี้น้ำหมดนะครับรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะวันนี้ไม่ต้องรีบร้อนไปไหนเราอยู่ด้วยกันทั้งวันนะฮะอยู่ด้วยกันไม่ต้องรีบนะครับ ทักทายถ่ายภาพเก็บภาพเป็นที่ระลึกที่ระลึกกันก่อนได้ไม่ใช่ที่ระลึกเก็บภาพเป็นที่ระลึกกันก่อนได้นะฮะเก็บภาพกันไว้ทุกท่านนะฮะสาธุชนทุกท่านก็มีจิตศรัทธานะฮะมีจิตกุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับพิธีล้างป่าช้าครั้งที่5เราปิดป่าไปวันที่16นะครับปิดแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เราจะนำกระดูกของผู้วายชนนะครับมานำลำเลียงนำมาล้างให้สะอาดก่อนที่เราจะเป็นพิธีกรรมในต่อขั้นต่อไปก็คือพิธีการฌาปนกิจนะฮะ
น้ำเทในเข่งนะ
สำหรับสาธุชนนะครับ ที่มาแล้วนะครับหรือว่าเพิ่งมานะครับ นะฮะท่านใดยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ทำพิธีอะไรเลยรอสักครู่นะครับเพราะเรายังมี ศีรษะของสุภาพสตรีอีกนะครับอีกมีเยอะเลยครับไม่ต้องกลัวทุกท่านได้ทำบุญทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะได้บุญหมดทุกท่านได้บุญทุกคนนะครับ ทุกท่านมาด้วยจิตบริสุทธิ์นะครับทำแล้วทำให้เต็มที่นะครับทำแล้วทำให้เต็มที่ไม่ต้องร้อนกระดูกบางชิ้นนะฮะต้องเรียนบอกว่า บางเปราะแล้วนะฮะขอความกรุณาเบาๆนิดนึงนะฮะ อย่ามือหนักค่อยๆนะฮะเบาสักนิดนึงเพราะกระดูกบางชิ้นเนี่ยบางอันเนี่ยเริ่มอายุมากนะฮะก็เริ่มพรุนแล้วนะฮะ สำหรับน้ำนะครับ สำหรับน้ำนะครับต้องไปต่อแถวนะครับไปต่อแถวเอาน้ำเองนะครับ ต้องไปต่อแถวนะฮะต่อแถวรับน้ำนะครับ ช่วยๆกันนะฮะเบาๆนิดนึงเบามือสักนิดนึงนะครับ อย่าลืมนะครับเมื่อกี้ที่ผมแจ้งไปแล้วท่านใดที่ล้างแล้วนะครับเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนให้ท่านอื่นล้างได้นะครับท่านสาธุชนที่มาใหม่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะเดี๋ยวให้ท่านอื่นได้เข้ามาล้างด้วยนะครับแบ่งปันกันนะฮะเราแบ่งบุญกันนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับพิธีกรรมตรงนี้เสร็จแล้วอย่าลืมนะฮะข้างๆท่านมีขยะนะฮะช่วยกันเก็บขยะของท่านให้เรียบร้อยนะครับอย่าทิ้งเอาไว้นะครับทั้งกะละมังทั้งเก้าอี้นะฮะทั้ง แมสทั้งถุงพลาสติกทั้งแปรงสีฟันนะครับช่วยกันนะฮะรักษาความสะอาดเก็บของทุกท่านให้เรียบร้อยนะครับเพื่อท่านอื่นจะได้ มา ทำพิธี ในขั้นตอนต่อไปนะครับ หิวไหมครับหิวไหมหิวหรือยังครับ หิวไหมฮะขอเสียงหน่อยหิวยังหิวไหม อะไรนะฮะ ไม่หิวใช่ไหมครับ ท่านใดถ้าหิวนะฮะเดี๋ยวเราจะมีข้างหลังนะฮะข้างหลังโรงทานนะฮะปกติโรงทานจะอยู่ข้างหน้าแต่ตอนนี้วันนี้นะครับโรงทานอยู่ข้างหลังนะฮะข้างหลัง นะครับมีกาแฟมีปลาท่องโก มีอาหารนะฮะจากมูลนิธิสว่างพรกุศลนะครับวันนี้ทำอาหารมาแจกจ่ายนะครับอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังมีน้ำด้วยนะครับ ขอความร่วมมือสุภาพสตรีนะฮะ สุภาพสตรีครับ ออกจากพื้นที่ตรงด้านนี้ด้วยนะครับรบกวนออกจากพื้นที่ตรงนี้นะฮะ